สวัสดีค่ะทุกคนและกลับมาเล่น100 baby challenge กันต่อ ตอนนี้พี่ได้ทำการย้ายน้องปีใหม่กับน้องนิวไปอยู่บ้านพ่อเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่ากับว่าบ้านเราจะมีที่ว่างให้คนอีก2คน และแน่นอนว่าเราจะมาท้องกันต่อเลยค่ะ แต่ว่ารอบนี้พี่ว่าพี่จะลองให้เขาอะท้องกับตัวตลกดูนะทุกคน แต่ว่าความน่ารำคาญของตัวตลกก็คือ ถ้าเราเรียกเขามาปุ๊บใช่ไหม บ้านเราก็จะค่อนข้างโศกเศร้าเศร้าซึมนะคะ พี่อยากจะเอารูปเขาไว้นอกบ้านอะเอาไว้ตรงนี้ละกันนะคะ โอเค อาชิกิต้ามาดูแทจิคราวสิคะ ดูแล้วนะคะ ตอนนี้เราเศร้าแล้ว นี่เขามาแล้วหยุดหยุดหยุดแนะนำตัวอย่างมีเสน่ห์ค่ะ ไฮไฮ
What's up?
โอ้สวัสดีค่ะ
Dag.
เฮ้ยเขาก็คุยกับเราดีนะ เสียงเขาทุ้มนุ่มลึกเชียร์อุ้ย
Jose Flask.
หัวใจครึ่งแล้วหนึ่ง
Same Bavor.
แล้วเลิกตลบขบขันสิ
Orba Bimitabe.
แล้วก็จูบมือ เอ๊ะ ดูดีว่าเขาจะยอมให้เราจูบหรือเปล่า
Huh. Tuni Niska.
เราลุกแรงไปปะ
Bonnie John. One Faza.
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะยอมหรือไม่นะคะ
Adiz.
เอาแล้วนะ
Batuni Jow.
จูบแล้ว พี่ว่าเขาไม่ยอม ว้าย คิดผิดซะที่ไหนล่ะ ไม่เป็นไร it's okay นะ เราลองถามเรื่องเพศที่เขาสนใจบูฮูไหม
Oh.
อ้าว ความสัมพันธ์ลดสุดๆเลยอะ แล้วก็ เฮ้ย เราคงจะต้องไปดูสงกรานต์แล้ว สงกรานต์หิวมากค่ะ แล้วก็น้องมีความเศร้า โอเค มามีมาแล้ว อุ้ย ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมอีกต่างหาก โอเค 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 มามีมาแล้วจ้ะคนดีจ๋า
Kimbolfa.
เริ่มจากเราป้อนนมจากขวดก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมต่อไปเลย ตัวตลกเข้ามาในบ้านเราแล้วอ่ะ
Tenish 4.
เขาจะมาทำให้เด็กๆของเราเศร้าหรือเปล่าเนี่ย น้ำเสียงที่เขาคุยกับลูกเราก็โอเคอยู่นะยังดูร่าเริงอยู่
Oh, Watuni Niska.
แล้วก็ตอนนี้ใจมี่ไปหลับแล้ว แล้วก็ไซรัสก็กำลังจะไปหลับ เคเดน โอ้ย อุ้ย มาร้องไห้ใส่ลูกเราเหรอ เคเดนไปนอนดีกว่าลูกไป <laughs> อ้าว แล้วคริสต้าอยู่ไหนอะ อ๋อ คริสต้ามาหลับที่บ้านต้นไม้ มาหลับทำไมตรงนี้ มานอนที่เตียงค่ะไป แล้วทีนี้ก็จะเหลือแค่จิ๋วกับเรา ถ้างั้น เดี๋ยวเอาจิ๋วไปลงนอนตรงนี้ก่อนดีกว่าทุกคน พาสงกรานต์เข้านอนไปเลยค่ะ แล้วก็เปิดเพลงกล่อมเด็กให้อีกนิดนึง ให้น้องน้อยเขาได้นอนเปลดีๆกับเขาบ้างอะเนาะ <laughs> ไม่ค่อยได้นอนอะไรได้แต่นอนพื้น อ่ะแล้วทีนี้ตัวตลกจ๋าเรามาคุยกับเขา ก็น้องมีความเศร้ามากๆ โอ้ นี่ไงผลที่เราเรียกตัวตลกมา เราเล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับเพรียงแล้วกันอะเราก็พูดให้จิตแจ่มใส เอ้าชิกิต้ารู้สึกว่าแดชไม่สนใจจะคบหากับเธอ เอ๊ะทำไมอะ
Nami.
เขาชอบผู้ชายเหรอ คบหาดูใจไม่สักคนเลย อ๋อเข้าใจแล้ว คือตัวตลกเขาไม่สนใจใครทั้งนั้นนะคะ เสียใจอะอดมีลูกด้วยกันเลย แต่ก็ไม่แน่นะ เราต้องลองจีบเขาไปเรื่อยๆ
Kiano. Umpra
ร้องเพลงเกี่ยวกับรายการซีซั่นใหม่แล้วก็ประจบประแจงอีกหนึ่งทีนะคะคนหนึ่งร้องเพลงแล้วดูหน้าอีกคนเศร้าเกินพี่ชาย
Yafu! Harpure Wingo Bazulorn.
แล้วก็เราเล่ามุกตลกไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เขาอาจจะโอเคหรือเปล่า เรื่องราวเล่าเรื่องตลกขบขันอีกทีนึง แล้วก็มีอะไรดีๆอีกไหมพูดคุยเล่นสิ เราลองทำความรู้จักเขาสักหน่อยว้าว
Imbara. Yabeyisha.
ตอนนี้ทักษะการเล่นตลกของชิกิต้าระดับ4แล้วนะคะ
Chipago
ว้าวว้าวว้าว
Chipagaba.
พูดติดตลกเรื่องแฟชั่นสักหน่อย
Ah, Tony Pep.
ไป แล้วก็เอ้ย อันนี้คืออะไรทำไมใจร้าย spoil รายการเปิดตัวซีซั่นใหม่ อ๋อ ไม่ดีหรอ งั้นไม่ spoil ก็ได้ แล้วก็
Skiba.
เราลองกอดดูป้าดูสิว่าเขาจะยอมให้เรากอดหรือเปล่า ยอมไหมเนาะ ขอกอดหน่อย
Zonsa.
ว้าย ไม่ยอมให้กอดซะด้วยอ๋อไม่ ไปแล้วอ่ะถ้าอย่างไงก็แยกย้ายกันไป ชิกิต้าไปนอนแล้วนะคะ อุ้ยสงกรานต์ตื่น ว้าย มีความหิวเล็กน้อย แต่ว่าสงกรานต์จ๋า สงกรานต์จะโตเมื่อไหร่เหรอจ๊ะ อ๋อ จะโตพรุ่งนี้แล้วจ้ะ โอเคจ้า ชิกิต้าตื่นแป๊บนึงดีกว่า มาให้นมหนูน้อยกันสักนิดนึง แล้วค่อยไปนอนต่อนะคะ แล้วมันก็ไปนอนได้จริงๆละ เอ้าไซรัสตื่นแล้ว ว้าย ปวดฉี่มาก อ้อมาฉี่แล้วด้วย โอเคเก่งมาก อุ๊ย ตอนนี้มันเพิ่งตี 3เองอะงั้นให้นอนไปนอนต่อดีกว่านะ เอ้า คิซ่าก็ตื่น อ๋อ ตื่นมาหาอะไรกิน โอเค เราการป้องกันบ้านหนูเสร็จหมดแล้วเนาะ เอ้า การทำการบ้านยังไม่ได้เริ่ม โอเค งั้นก็กินให้เสร็จแล้วก็ทำการบ้านต่อนะคะ เสร็จปุ๊บก็ค่อยไปอาบน้ำต่อแล้วกัน อ้าว เจมี่ก็อาบน้ำอยู่เหรอ เจมี่การบ้านเสร็จยังนะ เอ้า การบ้านยังไม่ได้เริ่มนี่ก็จัดไปเลยค่ะ แล้วไซรัสล่ะ เริ่มยัง เอ้า ยังไม่ได้เริ่มเหมือนกัน นี่ก็ตื่นมาทำการบ้านเลย แล้วก็เคเดน การบ้าน เอ้า ยังไม่ได้เริ่ม ยังไม่ได้เริ่มสักคนเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเคเดนทำการบ้านเสร็จก็มาอาบน้ำด้วยแล้วกันนะคะ เด็กๆเขามานั่งทำการบ้านด้วยกันด้วยนะจ๊ะ น่ารักอ่ะ แต่คิซ่าก็คือตัวเหม็นเฉ่าเลยอะ เขียวขึ้นเต็มเลยนี่ เคเดนตื่นแล้ว มาทำการบ้านด้วยอีกคนแล้วจ้า โอเค เอ๊ะ เจมี่ไปไหนอะ โอ้มานั่งข้างเคเดนซะด้วย โอเคเดนเหงาเหรอ ชิคิต้าก็ว้าย การขับถ่ายกับความหิวแดงมากอะมีตื่นดีกว่า ไปขับถ่ายหนึ่งทีนะคะ แล้วก็มาหาอะไรกินอีกที่นึง หรือว่าเราทำอาหารเดียวเอาทำอาหารเลยดีกว่า วันนี้ทำเป็นแพนเค้กเยลลี่หมีเด้งดึงนางโง่ดีกว่า ชื่อดูน่ากลัวจังเลย เอ้ามันมีหยิบของเอามากินแล้วอะ อ่ะ วางแล้ว อ่ะ ทำอาหารไปนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะลองให้ชิกิต้าเขาจีบตัวตลกอีกรอบหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าจะจีบติดหรือเปล่าเหมือนกัน เสร็จแล้ว เอ๊ะ อันนี้คือเยลลี่หมีเหรอ เยลลี่หมีมันอยู่ตรงไหนเหรอ อ๋อ ไอสีเขียวสีแดงนั่นน่ะเหรอ คือเยลลี่หมี โอเคค่ะ อ้อ เด็กๆไปโรงเรียนแล้วนะจ๊ะ วันนี้เด็กๆต้องได้เกรด A มาแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ว่าอาจจะได้ A มาแค่2คนไหม น่าจะเป็นน้องใจมี่กับน้องไซรัสนะ แต่เคเดนกับคริสตาน่าจะได้เกรด3กลับมานั่นแหละ แล้วก็ชิคิต้าถ้ากินข้าวเสร็จแล้วโทรเรียกตัวตลกมาดิ นี่ อ๋อ ตัวตลกหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้หรอ มาแล้วมาแล้ว เล่าเรื่องตลกก๊อกๆเหมือนเดิมค่ะ ไป ตอนนี้ทำไมคุณคนนี้ยังเศร้าสุดๆอยู่เลย เพราะเป็นตัวตลกเหรอ มันจะไม่มีวันมีความสุขเลยเหรอ แต่ว่าเราก็จะสู้นะคะ เราก็จะจีบเขาต่อไป เราจะไม่ย่อท้อ ให้ของขวัญแสนตลกขบขัน มันจะถือว่าแกล้งเขาปะ หรือว่าไม่ อาจจะไม่ ให้ไปก่อนละกัน
Close it, close it.
แล้วก็เอาเป็นทำตัวร่าเริงอีกรอบ แล้วก็ทำให้ประทับใจอีกทีละกันไป ไหนดูซิ ฟ้าว เอ้า เหมือนเขาจะไม่ชอบนะ อ๋อ เอ้า สรุปชอบหรือไม่ <laughs> เฮ้ย จิ๋วร้อง อ๋อ มามี มามีมาแล้ว ป้อนนมก่อน1ทีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมให้อีก1ที มีมาอย่างไวเลยเนี่ย อุ้ยห้องน้ำตรงนั้นเหม็น มีไว้ขัดให้หน่อยจ้า แล้วก็มีจดหมายมาอีกแล้ว ค่าไฟเหรอ อ้าว ไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้ อ้าว เฮ้ย ยังไม่ได้เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกเลยนะ เอาไปขัดก่อนก็ได้อะ เร่งเวลาก่อนนะคะ เอาเด็กร้องอีกแล้ว แป๊บนึง แล้วตัวตลกเขาไปไหนละ กลับไปแล้วปะ ไม่เห็นแล้วอะ เฮ้ย โอ้ย ดาเรเวลาเลียน อยากรู้ว่าคุณพอจะไปเที่ยวที่บ้านของเขาได้ไหม ให้เขามาหาเราที่บ้านดีกว่า แล้วเราก็ท้องกับเขาไปเลยละกัน ระหว่างนั้น เอ้า คุณหมอตุยแล้ว โอ้ย ยังไม่ได้ท้องด้วยกันเลยนะ เสียใจอ่ะ ว้าว คุณดาเรียมาแล้วค่ะ โอเค เรียกให้มาหาเลยค่ะ ไป เอาเขาเข้ามาหาเราแล้ว ว้าว น้องปีใหม่อยากมาได้ที่เหรอลูกได้เลย ลูกรัก
From Karamusti.
อ่ะ แล้วก็มามี เอ้ย อยู่ๆก็กลัวไส้เดือน การจีบ พูดจาหวานแหววไปค่ะ อ่ะ มา
Nava.
เอ้า
Neeb.
อะไรอยู่ๆก็ปฏิเสธแล้ว อุ้ย จูบแรก จูบได้เหรอ ลองดูนะ แต่เมื่อกี้เขาเพิ่งปฏิเสธแล้วนะ
Uribao.
<laughs> ลองไปเลยค่ะ แล้วลูกสาวก็คือดูอยู่ข้างหลัง อ่ะ โดนปฏิเสธชัวร์ อ้าวนั่น อ้าย เสียหน้าไปหมดแล้ว เราลอง <gasps> โอ้นี่ คริสตาเกตขึ้นแล้ว ใจมี่กับไซรัสก็ อ๋อ ไซรัสยังไม่สี่ แล้ววันนี้เป็นวันศุกร์อีกแล้วทุกคน ตอนนี้ชิกิต้าไปกินกาแฟเฉยเลยไม่ต้องกินหรอกถ้าง่วงก็มานอนดีกว่าไปแล้วก็ให้เจมี่โตก่อนไหมแต่ว่าเขาเป็นฝาแฝดกันอ่ะให้เจมี่โตก็ได้เฟิร์บ Happy birthday ฟับ นี่ฟันกระต่ายของหนูน่ารักไหมคะพี่ เสร็จแล้วก็มาเพิ่มเทียนให้ด้วยนะเอาแล้วไปโตที่ไหนอะ อ๋อมาโตในห้องนี้อีกแล้วสุ่มนิสัยมากค่ะว้ายน้องเป็นคนพักดีโอเค สุ่มเลข1ถึง12ให้หน่อยค่ะ
เลขที่สุ่มได้คือ 9
9นะคะเป็นสถานที่โอเคสุ่มเลข1ถึง2ให้หน่อยค่ะ
เลขที่สุ่มได้คือ 2
2เป็นชีวิตริมหาดโอเค ว้าวน้องผมสั้นนะจ๊ะแล้วก็หน้าตาทำไมหน้าหนูสั้นยังเลยอะ <laughs> โอเคทีนี้ก็กลับมาที่ไซรัสอีกรอบหนึ่งไซรัสตัวนี้ทำการบ้านไปก่อนเลยค่ะ1ทีไป ฟึบ แล้วก็ใจมี่ก็ทำการบ้านไปด้วยเลยละกัน เราก็ดูซิว่าต้องฝึกทักษะอะไรเพิ่มเปล่าต้องมีทักษะ1อย่างถึงระดับ3ฝึกเป็นอะไรดีอะเจมี่จำได้ว่าตอนเด็กๆเจมี่ชอบความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมงั้นเราให้เจมี่เขาวาดรูปดีกว่าทุกคนตั้งไว้ข้างนอกแบบนี้ไปเลย น้องทำการบ้านเสร็จน้องก็มาวาดรูปต่อได้เลยนะคะ เริ่มจากวาดภาพแนวคลาสสิกขนาดใหญ่ไปเลยละกัน อ่ะส่วนเคเดนก็ตอนนี้มีอาการหิวหรือเปล่าเหมือนจะหิวนะไปกินขนมหน่อย แล้วก็คริสตา อ๋อคริสตากำลังเมาส์มอยมาหาอะไรกินไปด้วยสิเอ้า หมดแล้วเหรอไหนดูในตู้เย็นก็ได้หยิบของเหลือมากินเลยค่ะ แล้วก็มัมมี่ หลับเยอะๆหลับแล้วก็เดี๋ยวไปทำไมของพันอีกแล้วเอ้าชอนตายแล้ว ลาก่อนลูกๆของเราตายกันเยอะเลยเสียงอะไรเสียอ๋อเป็นเสียงฝักบัวนี้นี่เอง งั้นมัมมี่ก็มาซ่อมแซมนะคะเสร็จแล้วมัมมี่ก็มาอาบน้ำตรงนี้ละกันดาเรียลเขายังอยู่แฮะงั้นมัมมี่ไม่ต้องซ่อมแล้วขอแค่มัมมี่ไปอาบน้ำก็พอแล้วค่อยมาคุยกับดาเรียลต่อไปหมีตื่นเอาฉันคงต้องไปแล้วล่ะขอบคุณที่มาเที่ยวเล่นกับฉันนะเดี๋ยวจูบแรกก่อนคุณพี่อย่าเพิ่งไป เอ้าฝักบัวตรงนี้ก็เสียอีกเดี๋ยวค่อยซ่อมนะขอจีบผู้ชายก่อน ฮวบเอาเข้าไปปฏิเสธเราอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะใจลายแท้พี่ชายเราจะจีบเขาไม่ติดอ๋อพี่ไม่ยอมหรอกนะเราชมเชยรูปรักอีกทีดิไป เฮ้ยปล่อยเขาดื้อไร้สาระจะปล่อยทำไมล่ะ ว้าวทักษะการเข้าสังคมของเคเดนถึงระดับ7แล้วอ่ะสุดยอดเก่งมากอ่ะเก่งอะไรขนาดนี้ชมเชยรูปรักหนึ่งทีแล้วก็ เอาเป็นแลกเปลี่ยนเบอร์โทร แล้วก็ลองส่งจูบละกัน รอบนี้ไม่รู้ว่าเขาจะปฏิเสธหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้แลกเบอร์กันแล้ว การแลกเบอร์เป็นไปด้วยดีนะคะเลยส่งจูบ ว้าว โอเคแล้ว
Oh, wow.
ว้าว เขาอ่อนระทวยไปหมดแล้ว เราลองโพสท่าเย้ายวนดีไหมอุ้ยเสียงเกินไม่เอาดีกว่า
Mami's Pupa Turt.
จีบก่อนเนาะ เอาเป็นชมเชยรูปรักอีกรอบนึง เขาไปไหนแล้ว ลูกเราก็ไปฉี่อีก อ่ะ โอเค งั้นปล่อยไปก่อน ส่วนใจมี่ทักษะหนูเป็นไงบ้าง เอ้า หนูมากินข้าวเหรอจ๊ะ ทักษะความคิดสร้างสรรค์หนูล่ะ จิตรกรรมหนูกำลังจะ2แล้วนี่ ต่อสิคะ เอ้า น้องวาดเสร็จแล้ว เฮ้ย เก๋เวอร์ ขายนักสะสมได้ 84 แล้วก็ได้ความดังงั้นขายเลยค่ะลูกค้า แล้วหนูก็วาดรูปต่อไป วาดภาพสุดมั่นใจไปเลย โอเค แล้วกลับไปที่ชิกิต้าอีกรอบหนึ่ง อ๋อ ชิกิต้ามาดูลูกน้อยแล้ว ให้นมปะ เหมือนน้องจะหิวนะ ถ้าจะไม่ผิดเอาจริงด้วย มามีให้นมสิคะยืนเฉยๆทำไม กำลังจะให้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ น้องต้องนอนอีกแล้วแฮะ แต่ก่อนนอนนะเราเอาน้องไปอาบน้ำดีกว่า แต่ว่าอ่างอาบน้ำก็คือพังหมดเลยอะ อ่ะ มีพาน้องเขามาอาบน้ำตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ค่อยพาน้องเขาไปนอนต่อนะคะ แล้วก็ใจมี่เมื่อกี้เห็นเดินผ่านไป เอ้าทำไมน้องมานอนแล้วอะ น้องมาซ่อมตรงนี้ได้ป่ะ อุ้ย น้องซ่อมฝักบัวได้เหรอ น้องมาซ่อมเลยมา แล้วก็ให้ฉี่อีกหนึ่งที แล้วค่อยไปนอนนะ แล้วเมื่อไหร่แจ้งเตือนที่ว่าชอนตายแล้วมันจะหายไปอะ ขึ้นมาหลายรอบแล้วอะ เฮ้ยไซรัส สุขาทำไมหนูแดงมาก หนูมาอาบน้ำเลยจ้า แล้วก็หนูก็ไปนอนต่อได้เลย แล้วการบ้านทำเสร็จหรือยังเนาะ อ้าว เพิ่งเริ่มต้นเองอะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวให้เขาไปนอนแล้วค่อยตื่นขึ้นมาทำอีกทีนึงนะคะ พี่จะกดไว้เลย ส่วนเคเรนการบ้านก็ เอ้า ยังไม่ได้เริ่ม เริ่มหน่อยเถอะ <laughs> คริสตาล่ะ การบ้าน เอ้า ยังไม่ได้เริ่มเหมือนกัน ทำไปเลย แล้วก็ใจมีการบ้าน เสร็จแล้ว โอเค มามีไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ มามีมากินข้าวแล้ว มามีกินข้าวเสร็จ มามีก็ช่วยไปซ่อมตรงนู้นให้ด้วยละกัน เอ๊ะ หรือปล่อยเขาไปก่อนดี เอาปล่อยให้เขาคุยกับลูกละกัน เอ้า ตรงนี้พังอีก จะบ้าตาย <laughs> งั้นมามีต้องรีบกินละ โอเค กินเสร็จแล้วค่ะ ไปซ่อมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ให้หน่อยค่ะ แล้วก็เคเดนถ้าทำการบ้านเสร็จแล้ว มาเช็ดตรงนี้ให้กันหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ให้เคเดนไปนอนต่อได้เลย ส่วนคริสตาก็ น้องต้องฉี่ เสร็จปุ๊บก็ไปนอนต่อได้ค่ะ ทีนี้ก็รอดูหม่ามีซ่อมของอย่างเดียวละ เสร็จแล้ว ทีนี้หม่ามีก็ต้องนอนแล้วแหละ ไป ตอนนี้คือจะเหลือแค่เคเดนแล้วก็คริสตานะคะ น้องใกล้ทำเสร็จแล้วนี่ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอเค น้องไปฉี่แล้วนะคะ แล้วก็ เคเดนก็ อ๋อ ทำเสร็จแล้วกำลังไปนอนเหมือนกัน โอเคจ้า ฝันดีนะจ๊ะ เอ๊ะ แล้วทำไมเร่งเวลาแล้วมันไม่ไหว อ๋อ พอเพปเปอร์มานี่เอง เศร้าอะไรอ่ะ ใครทำอะไรหม่ามีในโลกนั้นหรอ จะไปช่วยก็ไม่ได้ด้วยสิ มีไม่ต้องเศร้า ตอนนี้เป็นเวลาตี 5แล้วนะคะ แล้วก็ใจมี่ตื่นแล้ว ใจมี่หนูมาอาบน้ำก่อนเลยหนึ่งค่ะ แล้วก็น้องมีอาการเศร้ามากๆ ก็พูดให้กำลังใจตัวเองไปเลยนะคะ แล้วก็เสียดายจังวันนี้อ่ะ มันเป็นวันเสาร์อีกแล้วอะค่ะ เซ็ง วันนี้เป็นวันสิ้นปีด้วยอ่ะ เป็นวันหยุดที่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์พอดี อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาทำ quest กันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย พี่ขออนุญาตให้ น้องเขาได้ท้องก่อนได้ไหมอะ <laughs> รอ8โมงก่อน เอ้าไซรัสมาแล้ว น้องไปทำการบ้านแล้วนะคะ โอเค แต่ความสนุกน้องแดงมากเลยอะ ทำไปก่อน เดี๋ยวให้ไปดูทีวี เอ๊ะ หรือว่าไปเล่นของเล่นดี เล่นบทบาทสมมุติเป็นโจรสลัดไปเลยค่ะ อ้าวสงกรานต์ก็ตื่นแล้ว หิวอีกแล้ว เพิดเหม็นอีกแล้ว อามีตื่นมาเลยดีกว่า เปลี่ยนผ้าอ้อมน้องเหมือนเดิม แล้วก็ให้นมค่ะ ไป ปึ๊บ อ้อ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนอ้อม น้องก็อาบน้ำเลยต่างหากมามีคริสตาก็ตื่นแล้วนะคะ น้องจ๋า น้องมีอาการเศร้าเหมือนกัน มาพูดให้กำลังใจตัวเองละ โอเค เก่งมาก แล้วก็ น้องอาบน้ำไปด้วยดีกว่า ไป แล้วก็ค่อยไปหาอะไรกินอีกทีนึงนะจ๊ะ แล้ว เอ๊ะ เคเดน อ๋อ เคเดนตื่นมากินข้าวแล้วครับผม เก่งมากครับผม งั้น กินเสร็จน้องก็ไปฉี่นะคะ แล้วก็มาพูดให้กำลังใจตัวเองอีกหนึ่งทีเช่นกันไป เอ๊ะ ไซมี่ เรามาฝึกทักษะการวาดรูปต่อดีกว่า รูปนี้เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วจริงปะเนี่ย โอ้โห ขายได้110บาทเลยเหรอ ขายสิคะ แล้วก็คุณแม่โทรเรียกผู้ชายมาสิ วันนี้ท้องให้กันนะ ขอร้องเหอะ ทำไมเคเดนมาอยู่ตรงนั้น เคเดนทำอะไร มาเล่นตรงนี้ดีกว่ามา ดูธรรมชาติไปเลยละกัน คือเรื่องของเรื่องคือพีไม่รู้จะเขาทำอะไรแล้วแหละ ก็เลยให้ไปอยู่ตรงนั้น เอาแล้วมีจะเริ่มจีบได้ยัง ดื่มฉลองวันปีใหม่ได้ด้วยไป แล้วก็สนทนาอย่างลึกซึ้ง สนทนาเรื่องความสนใจอีกทีค่ะ แล้วก็ ชวนดูก้อนเมฆไม่ชวนจ้า เอาเป็นกังวลเรื่องพัฒนาการของเด็กคุยดูก็ได้ <laughs> วิเจมี่ตอนนี้หนูรู้สึกมีแรงบันดาลใจมากค่ะ วาดเสร็จแล้วเหรอ ว้าว อ่ะ มาขายเช่นเดิมค่ะไปค่ะ แล้วก็มาวาดต่อให้กันได้ไหม วาดเป็น ภาพหน้าแนวคลาสสิกขนาดใหญ่แบบมีแรงบันดาลใจไปนะคะ ว้าว จิตรกรรมกำลังจะระดับ3แล้ว แล้วเขาเอาถึงระดับ3พอดี โอเค โอ้ คริสซ่ามาออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ ตอนนี้การบ้านน้องเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วไหมอ่ะ เหลือแค่เคเดนก็ อ๋อ จริงๆเคเดนก็ไม่มี เหลือไซรัส ให้ไซรัสเพิ่มการร้องเพลงดีกว่าทุกคน นี่ฝึกร้องเพลงไปเลย ฉลองวันเกิดกับสงกรานต์ด้วยการจัดงานเลี้ยงวันเกิดสุดเหวี่ยง เอ้า วันนี้แล้วเหรอ พาหนูน้อยมาเป่าเลยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่กดผิด เฮ้ย เกือบแล้ว ช่วยเป่าเทียนไปค่ะ น้องสงกรานต์ น้องสงกรานต์ตื่นเดี๋ยวนี้นะ ตื่นขึ้นมา อ่ะ ตื่น อ่ะไปเป่าเทียนกัน เอ้า เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งน้องเป่าแล้ว เย้ ไหนดูซิว่าน้องโตขึ้นมาจะเป็นยังไงเอาสุ่มนิสัยก่อน ว้ายน้องเป็นตัวติดหนึบนะคะเว้ยแล้วน้องมีทักษะการคิดด้วยอ่ะ โอเค อุ้ย น้อง <laughs> ผมน้องคือแบบเท่เวอร์อุ้ยแล้วหน้าน้องคือหน้าเต็มมากค่ะ เฮ้ยน้องเหมือนพ่อแบบเหมือนเดะๆอ่ะ หัวยังโตเหมือนเดิม แล้วก็เอ้าน้องเศร้าเฉย น้องไม่ต้องเศร้าจ้ะ น้องมาฝึกทักษะดีกว่า เล่นเกมต่อรูปร่างไปเลยค่ะ แล้วก็โอ้โห พี่ไซรัสเสียงเพี้ยนมากอะ แต่ก็เข้าใจได้ หนูกำลังฝึกอยู่อะค่ะพี่ๆ ใจมี่ก็อ้าววาดรูปเสร็จแล้วอีกแล้วเหรอ ว้าวเสร็จแล้วจริงด้วยอ่ะงั้นก็ขายไปเลยค่ะ แล้วน้องก็ไปฉี่อีกทีด้วยไป ฉี่ห้องไหนดีล่ะ อ่ะตรงนี้ก็ได้ เอ้าไม่ได้อีก น้องฝึกพูดอยู่ ต้องห้องหมามีแล้วแหละ แล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวนะหมามีผู้ชายเขาไปไหนแล้ว อ๋อผู้ชายอยู่ข้างนอก กำลังคุยกับน้องคริสตาของเรา อ๋อ วิเรามาขยับเขา เอ้ย กุมมือแล้วกัน อบกอดด้วย ไป ไม่รู้ว่ารอบนี้จะทำได้หรือเปล่านะคะ ต้องลองดู อุ้ยอบกอดได้ โอ้ยน่ารักเฟอร์อ่ะ แล้ว เราจีบต่อเลยดีกว่า ไปค่ะ กระซิบอย่างยาวยวนจะส่งจูบก่อนเหมือนเดิม แล้วก็เอาเป็นการจีบอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอาเป็นชมเชยรูปรักอีกรอบ และแน่นอนว่าสิ่งที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือ เมื่อไหร่จะกดเจอ <laughs> เอาเป็น พูดจาหวานแหววก่อนหนึ่งทีนะคะ แล้วก็กระซิบอย่างเย้ายวน พีไม่กล้ากลัวจูบแรกอะกลัวเขาปฏิเสธอีกอะ <laughs> อ่ะทีนี้เราลองจูบแรกดูนะคะ เผื่อรอบนี้จะได้ แล้วก็คริสตา คริสตาหนูมาฝึกทักษะไหวพริบก็ได้อ่ะ ฝึกไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนวัยรุ่นเนี่ยจะได้โตไวๆ ฮ่าฮ่า อ่ะแล้วมามีก็เอ้าเหมือนจะจูบได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็ท้องต่อได้เอ้ยพูดได้แล้ว โอเคโอเค มาท้องเลย พยายามมีลูกในบ้านต้นไม้ เอาสิ ไหนขอดูหน่อยสิ จะเป็นยังไงเนาะ ไปปูคูแล้ว ลูกคนนี้ให้ชื่ออะไรดี ต้นไม้เหรอ <laughs> หัวใจขึ้นแล้วค่ะ โอเค งั้นปล่อยไป ไปดูใจมี่อีกรอบ อ๋อ ใจมี่มาคุยกับน้องชาย โอเค แล้วก็ตอนนี้ทักษะศิลปะใจมี่ เอ้า3แล้ว อ่ะ สุดยอด อ่ะ แล้วไซรัสล่ะ เอ้า ไซรัสมานอนแล้วค่ะ การร้องเพลงถึงแค่2เอง อ่ะ โอเค อย่างน้อยมันก็2อะเนาะ แล้วก็เคเดน อ่ะ ไปเล่นคอมแล้วจ้า เคเดนฝึกทักษะอะไรก่อนวัยรุ่นไหมเอ่ย ไหวพริบละกัน มันกำลังจะ2แล้วอะเอามาฝึกพูดที่ห้องนี้เลยละกันนะคะ แล้วก็คริสตาสู้เขานะลูก กลับมาที่ชิกิต้าอีกรอบอ้าว น้องเขาจัดการธุระเรียบร้อยงั้นน้องก็มาเช็คครรภ์หน่อยสิเช็คที่ไหนได้อะห้องนี้ว่างอยู่ไปค่ะขอให้ท้องท้าดัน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 ว้ายท้อง สุดยอดไปเลยเอ้ยเดี๋ยวนะมันสามารถขี่จักรยานไปรอบๆได้อะงั้นก็ขี่ไปเลยค่ะลืมไปเลยว่าเรามีจักรยานนะเนี่ยลืมไปแบบสนิทเลยอะ <laughs> มีลูกกี้มีไปขี่จักรยานหน่อยมีเขาไม่ยอมไปอะเขาคุยกับผู้ชายอย่างเดียวเลยอะมีมาตรงนี้ดีกว่าเดินมาที่นี่อะแล้วก็ลองขี่จักรยานอีกรอบหนึ่งนะคะไหนลองดิมันให้กดแต่ว่าทำไมน้องเขาไม่ทำก็ไม่รู้อ่ะอ๋อเพราะว่าเป็นจักรยานเด็กแน่เลยอะทุกคนงั้นเดี๋ยวลองซื้อจักรยานผู้ใหญ่มาให้เขาสักอันหนึ่งแล้วกันนะงานพรอมกำลังจะเริ่มอุ้ยให้ใจมี่เดินทางไปงานพรอมคนเดียวได้ไหมอะ เราต้องไปด้วยหรอขี้เกียจไปอะ <laughs> แต่ว่าอะไปก็ได้อะชาดา อ๋อนี่ชุดงานพรอมหนูเหรอเอ้ยไม่น่าใช่นี่เสื้อหนาวหนูค่ะ เฮ้ยแต่น้องเขาเป็นคนแต่งตัวแบบว่าจัดจ้านตลอดนะอ่ะมาที่นี่สิลูกจ๋าแล้วเปลี่ยนชุดไหมอ้าวไม่เปลี่ยนแฮะอ่ะไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรอุ้ยเพลงเพราะจังเลยอุ้ยพี่สาวคนนี้หน้าตาน่ารักอ่ะแนะนำตัวอย่างเป็นมิตรดีกว่าแล้วก็โอ้โหพี่สาวคนนี้ก็คือดั้งโด่งมากน่าอยู่นิ่งมากเลยอ่ะชอบอ่ะ พี่ชอบคนนี้อ่ะ <laughs> แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรเหมือนกันแล้วก็โอ้มีผู้ชายคนนั้นอีกคนหนึ่งอ่ะแนะนำตัวกับทุกคนเลยแล้วกันว่าแล้วก็มาทำ quest กันสักหน่อยต้องเต้นแล้วหนึ่งเต้นแล้วก็เดี๋ยวไป โหวตเลือกราชินียานพร้อมกันนะคะให้ใครเป็นราชินีดีอะทุกคน คนไหนดีอะคนนี้พี่ก็ชอบนะคนนี้พี่ก็ชอบเหมือนกันอะเอาไงดีล่ะทุกคน งั้นเอาเป็นกอเรียให้เป็นราชินียานพร้อมแล้วกันนะคะหรือเราโหวตสองคนไปเลยลองดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่า อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเขาเต้นด้วยกันอ่ะ โอ้แล้วสองคนนี้คือจมูกโด่งทั้งคู่เลยนะตอนนี้น้องทำการโหวตเรียบร้อยแล้วงั้นน้องก็ไปถ่ายรูปเอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนเขาจะประกาศรางวัลกันแล้วไหนดูซิว่าใครจะได้เป็นราชินีน่าจะเป็นคนที่เราโหวตปะสรุปพี่สาวคนนี้ได้เป็นราชินียานพรอมอ๋อโอเค คือแบบจมูกเขาขึ้นแบบตรงๆเลยอะทุกคนโหวตเสร็จแล้วมากินน้ำหน่อยค่ะ แล้วก็พูดคุยกับใครสักคนอีกสักรอบละกันอะ ไปคุยกับพี่สาวคนนี้พูดให้กำลังใจไปค่ะอ้าวงานพร้อมเสร็จแล้วเราได้เหรียญทองแดงค่ะ อ่ะโอเค งั้นอุ้ยเพื่อนชวนไปต่อด้วยอ่ะไปก็ได้อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวทิ้งน้องเขาไว้ที่นี่แล้วก็เราก็กลับบ้านไปดูเด็กๆกันต่อดีกว่านะคะ อุ้ยตายแล้วน้องสงกรานต์น้องมีอาการหิวโอ้หิวมากงั้นหนูก็มากินอันนี้ไปเลยน้องเดินมากินแล้วค่ะโอเค แล้วก็ชิกิต้า สรุปดูซิว่าคุณแม่เขาจะมาขี่ได้ไหม ดูซิ เฮ้ยเหมือนรอบนี้จะได้แฮะ โอเค การออกกำลังกายขึ้นด้วยนะคะ ฟึบขี่ไปเลย น่ารักอ่ะ โอ้หน้าตา happy ซะด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูทีวีแล้วไหมอ่ะ เฮ้ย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 เขากำลังนับถอยหลังกันแล้วอ่ะทุกคน เวรกรรมแล้ว เวรกรรมแล้ว ทุกคนมาดูเร็ว มามีกลับมาก่อนเร็ว ว้ายไม่ทันแล้วไหมอ่ะ นี่มันเที่ยงคืนแล้วอ่ะ อุ้ยเขากอดกันด้วยน่ารักมาก ทีนี้สงกรานต์อิ่มแล้วเนาะ งั้นมามีมาฝึกสงกรานต์นั่งกระโถนหน่อยเร็ว แล้วมามีก็พาสงกรานต์ไปนอนต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ไซรัสกำลังกินข้าวครับผม งั้นถ้าน้องกินเสร็จแล้วน้องก็ไปนอนต่อได้เลยนะจ๊ะ ไม่มีใครว่า ถ้าน้องอยากจะนอน เอาเคเดน เอ้า เคเดนมานอนวันนี้อีกแล้วอะเคเดนกลับมาอาบน้ำซะ ตอนนี้ทักษะการใช้กระโถนอยู่ที่ 48% แล้วค่ะ เก่งมากค่ะ งั้นมามีก็พาไปนอนต่อค่ะ ความสำเร็จที่สุดแห่งเจ้าภาพคืออะไรอะเป็นเจ้าภาพงานอีเวนต์สังคมที่ได้ระดับเหรียญทองแดงขึ้นไป 50 งานรวมทุกซิม ฮะ พี่ทำได้แล้วเหรอ ตกใจนะ <laughs> อ่ะ น้องนอนซะ มามีอ่านหนังสือให้ฟัง มามีอ่านหนังสือเสร็จมีก็มาฉี่แล้วก็ไปนอนด้วยค่ะ เคเดนยังอาบน้ำไม่เสร็จอีกเหรอ อ๋อ เสร็จพอดี อ่ะ โอเค คิสซ่าก็ โอ้ กินเสร็จแล้วนี่นา หนูเอ้ย ไปนอนสิ รออะไรล่ะ ไปนอนจ้า เอาแล้วทำไมไซรัสตื่นอีกแหละ ใครอ่านตื่นแฮะอ่ะถ้าตื่นแบบนี้ก็ไปฉี่เลยไป จบ แล้วก็มานอนต่อนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าขอเร่งเวลาเหมือนเดิมค่ะ อ้าว น้องเจมี่กลับมาแล้ว เอ้า ขึ้นไปบ้านต้นไม้อีก หยุดนะ มาเข้าห้องน้ำแล้วก็มานอนเดี๋ยวนี้ค่ะ มานอนเลย ไป โอเค เย้ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5แล้ว เอ้า ทำไมสงกรานต์ตื่นไวจัง หิวอีกแล้วด้วย โอเคจ้ะ อุ๊ย เหลือแพนเค้กอยู่แค่นี้เองเหรอ ทำไมเหลือน้อยจังอะ <laughs> อ่ะ กินไป แล้วก็ ว้าว อาหารค่อนข้างที่จะหมดแล้วอะ เราต้องทำอาหารเพิ่มกันอีกแล้วทุกคน อันนี้คือหมดยังเนี่ย หมดแล้วปะ ก็เดี๋ยวน้องกินเสร็จน้องก็มาฝึกทักษะต่อเหมือนเดิมนะจ๊ะ ส่วนมามีก็ โอ้ มามีก็มีอาการหิวนิดนึงอะ เดี๋ยวให้มามีตื่นมาทำอาหารให้ดีกว่า เอาเป็นแซลมอนอบสมุนไพรไปเลยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟอาหารอีกสักอย่างด้วยละกัน เอาเป็นพาเฟ่กับโยเกิร์ตละกัน เอ้ย พาเฟ่โยเกิร์ตกับผลไม้นะคะ เอาคริสต้าก็ตื่นแล้ว น้องคริสต้าจ๋า น้องกำลังมาคุยกับมามีโอเค แล้วหนูต้องเพิ่มทักษะอะไรอีกสักอย่างนะ ไหวพริบอะ งั้นก็เพิ่มไหวพริบกับมามีไปเลย พูดได้จิตแจ่มใสนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ พูดได้แจ่มใสไปเรื่อยๆ มันจะขึ้นอย่างเดียวเลยเหรอ ไซรัสอะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย พี่ว่าให้เขาฝึกร้องเพลงต่อดีกว่าปะ แล้วสามารถร้องบนต้นไม้เลยได้ไหมนออ๋อได้ สุดยอด แล้วก็คริสตาจ๋าไปยืนฝึกหน้ากระจกดีกว่า มันน่าจะไวกว่า แล้วก็เคเดนตื่นแล้ว เย้ น้องมาหาอะไรกินเลยจ้า แล้วน้องก็ต้องฝึกทักษะอะไรนะพี่ลืม อ๋อ ไหวพริบเหมือนกัน โอเค น้องก็รีบกินแล้วก็มาฝึกห้องนี้ละกัน เฮ้ย กุหลาบของมามีโตอีกแล้ว มามีมาขายไปเลยสิจ้า ขายทั้งหมดเลยจ้า แล้วเราก็จะต้อง ทำไมถึงไม่ให้รดน้ำเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องรดแล้วหรอ ใส่ปุ๋ยไปก็ได้อ่ะ น้องเขาจะได้โตไวๆ ใส่ทุกต้นเลยนะ อย่าให้เหลือแม้แต่ต้นเดียว งั้นกลับไปที่ใจมี่ อ๋อ น้องตื่นแล้วนี่ มาอาบน้ำเลยหนึ่งที แล้วก็ไปหาอะไรกินเหมือนเดิมค่ะ ส่วนไซรัส อ๋อ ยังฝึกร้องเพลงอยู่เหรอ ระดับไหนแล้วเนี่ย เอ้า การร้องเพลงก็3แล้วนะ พอแล้วมั้ง น้องไปอาบน้ำดีกว่า น้องตัวเหม็นชึ่งแล้วค่ะ ส่วนเคเดน ว้าย ความสนุกแดงมาก แล้วทักษะหนูถึงไหนเนี่ย ทักษะไหวพริบหนู3แล้วนี่นา ก็พอแล้วแหละ พอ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  หนูมาฉี่ค่ะ เอ้า น้องฉี่อยู่อีก ไม่เป็นไรหรอก กดไปฉี่ก็น่าจะเสร็จพอดีนะ หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ เอ้ย กดผิดคนอีก อ๋อ เอ้า ใช่พอดี เอ้า โอเค เอ้ย อยากให้อะไรอะไรมันลึกซึ้งกว่าเดิม ใจเขาเลิกฆ่าชิคกี้พายเป็นแฟนหรือไม่ เราเป็นไม่ได้อ่ะ เราเป็นไม่ได้ขอโทษด้วย ตอนนี้ฉันต้องทำตามกฎ ฉันต้องท้องอย่างเดียวค่ะ รอก่อนได้ไหม รอแบบตอนเราแก่แล้วอะ ตอนนั้นค่อยมาขอเราคบนะ เราจะรอไหวปะ อ่ะ แล้วหมามิก็อาบน้ำให้จิ๋วหน่อยได้ไหม โอ๊ย น่ารัก น่ารักที่สุด แล้วก็ part นี้ พี่คงต้องขอจบไว้เท่านี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะคะ